สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ มีการมอบหมายงานไว้อยู่นิดนึงนะคะ ก็คือมีแค่สามหน้านะคะ ก็คือหน้า อ่าหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ จากหนังสือเรียน หนังสือแบบฝึกทักษะภาษานะคะ ชั้นป สามทับสามนะคะ หนังสือแบบฝึกทักษะภาษานะคะ เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะอ่ะเปิดไป อ่ะเปิดมาหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ก็นักเรียนจะมาเจอ อ่าหัวข้อที่สามนะคะ ฝึกการใช้ภาษานะคะ หน้าอื่น อ่าข้ามมานะคะ หน้า หน้าหนึ่งร้อยสิบห้าไม่ต้องทำนะ เปิดมาหนึ่งร้อยสิบหกเลย มาหัวข้อที่สามนะคะ ฝึกการใช้ทักษะภาษานะคะ คำสั่งบอกว่าเลือกระบายสีภาพที่เป็นคำสรรพนาม เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามใช่ไหมคะ จะแบ่งออกเป็นบุรุษที่หนึ่งใช่ไหมคะ เรียกตัวผู้แทนตัวผู้พูด เช่นผม ฉัน เรา กระผม ดิฉัน อ่า บุรุษที่สองแทนตัวคนที่เราพูดด้วยนะคะ ก็คือผู้ฟังนั่นเอง เราจะใช้คำว่า เธอ มัน คุณ อ่า แก อย่างเงี้ยค่ะ และบุรุษที่สามก็คือแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เราคุยกันอยู่สองคนแล้วเราก็กล่าวถึงพูดถึงอีกคนหนึ่ง เช่นท่าน เขา มัน อ่า มันก็ได้นะ หรือ เธอ ก็ได้นะคะ พูดกันสามคน อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าคำสรรพนาม อ่า เราจะระบายสี คำไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเอาสีมานะคะ แล้วก็ อ่ะ ระบายสวยงามนะคะ มาดูคำแรก นก ใช่ไหมคะ นก ไม่ใช่ นกเป็นคำนามนะคะ อ่ะ คุณ คุณเป็นคำสรรพนามไหมคะ เป็นนะคะ คุณเป็นคำสรรพนาม นักเรียนก็ นักเรียนเราเราเอาสีระบายให้ทั่วอย่างนี้นะคะ ระบายทั่วนะ อันนี้ครูใช้ปากกา มันระบายยากนะคะ นักเรียนระบายสีให้ทั่ว ต่อไปไก่ ไก่ไม่ใช่ ไก่เป็นคำนามใช่ไหมคะ สัตว์เป็นชื่อสัตว์ โยม โยมเป็นไหม เป็นนะคะ โยมเพราะว่าพระใช่ไหมคะ พระจะเรียกแทนตัวเองว่าอาตมา และเรียกแทนคนที่พระคุยด้วยว่าโยม ลุงเป็นไหมคะ ลุงไม่ใช่ ลุงเป็นคำนาม มะม่วง มะม่วงเป็นคำนาม มัน อ่า มันใช่ เช่น สุนัขตัวนั้น มันถูกรถชน อ่า โรงเรียนก็เป็นคำนามนะคะ เป็นสถานที่ใช่ไหมคะ พระองค์ พระองค์เป็นไหมคะ เป็นใช่ไหมคะ เช่นเราบอกว่า พระองค์ท่าน อ่า ทรงพระประชวร อย่างเงี้ยค่ะ อา อา ไม่ใช่ อา เป็นคำนาม เขา โอเค เขาไปตลาด เขาเป็นสรรพนาม ถนน เป็นคำนาม ผม อ่า นี่แน่นอนเป็นสรรพนาม ผมที่เป็นคำนามก็มีนะ ก็คือเส้นผมอ่ะ อ่า ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ก็คือเป็นสรรพนาม เรา อ่า เราก็เป็นสรรพนาม โอเคนะ นักเรียนก็ระบายสีคำเหล่านี้นะคะ ที่ครูไฮไลท์เนี่ย ให้สวยงามนะคะ ต่อไป อ่า หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหัวข้อที่สองนะคะ เขียนสรรพนามให้ถูกต้องตามหน้าที่ เขียนสรรพนามให้ถูกต้องตามหน้าที่ อ่า มาดูคำที่หนึ่ง มันจะมีอยู่สามล็อกนะคะ สรรพนามที่แทนผู้พูด แทนผู้ฟัง และแทนผู้ที่กล่าวถึง เขาให้เราเขียนอย่างละสี่คำ มาดูสรรพนามแทนผู้พูดนะคะ อ่า แทนตัวเราเอง แทนผู้พูดเราใช้คำว่าอะไรบ้าง แทนตัวเราเวลาเราพูด เราใช้แทนคำว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็ฉันใช่ไหมคะ หรือว่าดิฉัน อ่า นักเรียนก็เขียนลงไป นะ อ่า ถ้าเป็นนักเรียนผู้ชายเราก็ใช้คำว่าผมได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเรามากันหลายคน อ่า เราก็ใช้คำว่าพวกเราก็ได้ หรือว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ พวกเรา พวกเราไปเล่นฟุตบอลกันเถอะ อ่า หรือให้เป็นคำสุภาพก็เช่น อ่า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้านี้ก็จะได้หมดทั้งหญิงและชายนะคะ ก็จะใช้คำนี้ได้หมดเลย โอเค ต่อไป แทนผู้ฟัง เวลาเราคุยด้วยกับเพื่อน เราเรียกแทนเพื่อนว่าอะไรคะ เธอ อ่า หรือว่าคุณก็ได้ใช่ไหมคะ คุณ อืม หรือว่านี่แก อ่ะ แก นี่แกก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ หรือว่าท่านคะ รับกาแฟ หรือว่าน้ำเปล่าดีคะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ท่านก็ได้นะ ท่านเนี่ยได้ทั้งบุรุษที่สองและบุรุษที่สามนะ อันนี้บุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง บุรุษที่สาม แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง อ่ะ ท่านก็ได้ที่ครูบอกแล้วนะคะ อืม หรือว่าเขา อืม ก็ได้นะ มันก็ได้นะ อ่า มัน หรือว่า อืม อ่า อีกคำหนึ่งก็เธอ อ่า เธอก็ได้ เธอก็ได้ทั้งสองและสามนะคะ ถ้าคุยกันสามคนนะ อ่ะ เธอก็ได้ ท่านก็ได้ ทั้งสองและสาม โอเคนะคะ ต่อไปด้านล่างนะคะ ด้านล่าง อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วขีดเส้นใต้คำที่เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่กล่าวถึงก็คือขีดบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สามเลยนะคะอานัทเชื่อไหมอานัทเป็นชื่อคนนี่เป็นคำนาม แต่ละวัน ผมมีเรื่องยุ่งๆอ่านี่ผมขีด มีเรื่องยุ่งอยู่สองเรื่องคือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกิน ผมอยากเล่าเรื่องกินที่บ้านคุณย่าก่อนนะ ผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่า มันมีอะไร เป็นพิธีรีตองอ่ะ ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นพิธีรีตอง อ่ะมันตรงนี้ไม่ใช่คำสรรพนามนะคะ แต่มาอยู่ที่นี่อะไรต้องระวังไปหมดคุณย่าบอกว่าการดูคนว่าได้รับการสั่งสอน มาดี หรือไม่ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทานอาหาร เขาตัดสินได้เลยว่าเรามาจากครอบครัวแบบไหนเฮ้อฟังแล้ว ผมกินอะไรไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยอร่อยเลย อ่ะ โอเค อันนี้ก็ตามนี้นะคะ อืม ต่อไป อ่ะ รู้สึกว่ามันจะมีหน้า เดี๋ยวนะคะ หน้าร้อยสิบ แปดนะคะอ๋อขอโทษ ไม่ใช่ร้อยสิบแปด นักเรียนข้ามไปที่หน้า ร้อยยี่สิบเลยนะคะ หน้าร้อยสิบแปดกับร้อยสิบเก้าไม่ต้องทำนะคะ เรื่องจดหมายเดี๋ยวครูจะสอนแยก เดี๋ยวนักเรียนข้ามไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะคะ แล้วก็คัดนะคะทำหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก่อนนะคะอ่าสรุปว่าคลิปนี้จะมีสามหน้านะคะ ก็คือหน้าหนึ่งร้อยสิบหกหัวข้อที่สามฝึกการใช้ภาษา หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะทั้งหน้า แล้วก็ข้ามไปนะ ข้ามร้อยสิบแปดข้ามร้อยสิบเก้าไปทำหน้าร้อยยี่สิบคัดละบทร้อยกรองตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปไม่ใช่ถ่ายคลิปถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เมนใต้คลิปนี้นะคะ นักเรียน วันนี้ครูติดภารกิจเลยไม่ได้สอนออนไลน์เลยมาสอนเป็นคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ